สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลนมแม่ค่ะ สวัสดีลูกเพจ Attitude Mom นะคะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้ค่ะ เรามีนัดกันนะคะ 1 ทุ่ม 15 ค่ะ กับพี่กัลนมแม่นะคะ ในสาระความรู้นะคะ เรื่องของข้อควรรู้นะคะ ในการปั๊มนมค่ะ ข้อแรกค่ะ มีคุณแม่ตั้งครรภ์ด้วยเนาะ การเครื่องปั๊มนมเนี่ยมีกี่ชนิด เลือกยังไงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเครื่องปั๊มนมนะคะ ถ้าในอดีตเนี่ยเราจะเห็นเป็นพวกจุกแดงๆนะคะ ปักเป็ดนะคะ อันนั้นไม่นับรวมนะ เพราะว่าเราไม่แนะนำให้ใช้แล้วนะคะเครื่องปั๊มนมในปัจจุบันเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะมีแบบเครื่องปั๊มนมมือ ปั๊มด้วยมือนะคะ เครื่องปั๊มนมเต้าเดียว เครื่องปั๊มนมไฟฟ้าเต้าเดียว ไฟฟ้า2เต้า แล้วก็เครื่องปั๊มนมแบบนี้นะคะ เกาะอกแบบนี้นะคะ ที่วันนี้พี่กันนำมาให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งเครื่องปั๊มนมที่มีการศึกษาเนี่ย ว่าได้ประสิทธิภาพกระตุ้นการไหลของน้ำนมที่ดีที่สุดคือเครื่องปั๊มนมไฟฟ้า2เต้าค่ะ หรือว่าเต้าคู่ ถ้าพูดตรงๆคือเต้าคู่คือสามารถปั๊มแบบนี้ค่ะ พร้อมกันเลย2ข้างเป็นไฟฟ้านะคะ จะกระตุ้นการไหลน้ำนมที่ดี ทำไมต้องปั๊มพร้อมกัน2เต้า พี่กันขออนุญาตพูดในหัวข้อนี้เลยก็คือว่าเวลาที่ร่างกายเรามีการสร้างน้ำนมค่ะ นะคะฮอร์โมนมันออกเนี่ยอีกข้างนึงมันก็ไหลด้วย ถ้าเราปั๊มข้างเดียวค่ะ อีกข้างนึง ไหลก็ไม่ได้มีการเก็บน้ำนมนะคะแล้วอุตส่าห์มีฮอร์โมนกระตุ้นการหลั่งน้ำนมแล้ว ถ้าปั๊มไปด้วยกัน2ข้างน้ำนมมันจะยิ่งไหลดีค่ะ อันนี้เลยนะคะ เลยต้องใช้เครื่องปั๊มนมไฟฟ้านะคะ2เต้านะคะ วิธีการเลือกค่ะ แล้วหนูจะเลือกยังไงคะ สมมติว่าหนูจะเลือกแล้วเครื่องปั๊มนมไฟฟ้า2เต้าคู่ แล้วหนูจะเลือกยังไง ควรเลือกเครื่องปั๊มนมที่เวลาดูดหัวนมแล้วไม่เจ็บแต่ดูดน้ำนมค่ะ บางเครื่องคือดูด น้ำนมแต่ว่ารู้สึกเจ็บแม้กระทั่งแบบเปิดต่ำๆเลเวลต่ำๆยังเจ็บแบบนี้พี่เก่งก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่มีความเจ็บค่ะไอตัวฮอร์โมนการไหลของน้ำนมเนี่ยมันไม่ค่อยไหล น้ำนมก็เลยจะไหลไม่ดีนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ใช้เลยนะคะ เราต้องเลือกเครื่องที่ไม่เจ็บหัวนมแต่ดูดดีนะคะ มีทั้งโหมดกระตุ้น โหมดกระตุ้น โหมดดูดนะคะ โหมดกระตุ้นเนี่ยก็คือโหมดที่มีจังหวะจืดจืดจืดนะคะ แล้วก็โหมดดูดคือโหมดที่มีจังหวะดูดแบบดูดจูดจูดอย่างนี้นะคะ อย่างของGalaxy 2 ตัวนี้นะคะ ของ Attitude Mom นะคะ เขาจะมีโหมดกระตุ้นสลับดูดเนี่ย ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเนาะจืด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 อย่างเงี้ยค่ะ คือมีทั้ง2โหมดกระตุ้นและสลับดูดนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งของตัว Galaxy 2 ตัวนี้เขามีโหมดเนี่ยให้เลือกหลายโหมดมากนะคะเดี๋ยวจะบอกว่ามันดียังไงนะคะยังไม่ถึงเอาเดี๋ยวไปข้อต่อไปก่อนนะคะอ่ะเลือกยังไงอีกนะคะสมมุติว่าเราเป็นแม่ปั๊มล้วนเนี่ยเราจะเลือกยังไงนะคะแม่ปั๊มล้วนเอาจริงพี่กัลก็แนะนำว่าเราต้องลงทุนกับเครื่องปั๊มนมค่ะถ้าพูดถึงความคุ้มค่านะคะมันคุ้มแน่นอนอยู่แล้วถ้าเรา ได้เรื่องของสุขภาพลูกนะคะ แล้วก็ คุ้มค่ากับนมผสมแน่นอนเพราะนมผสมมันมีราคาสูงแล้วก็เด็กก็คือกินเยอะด้วยเครื่องปั๊มนมเครื่องเดียวเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนถ้ามี เป็นแม่ปั๊มล้วนก็แนะนำว่าควรลงทุนกับเครื่องปั๊มนมเลือกเครื่องปั๊มนมที่ คุณภาพสูงนะคะนิดนึงนะคะอย่างอ่ะตัว Galaxy 2 เนี่ยตัวเนี้ยก็แนะนำถ้านะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเผอิญว่าแม่เนี่ยปั๊มบางรอบปั๊มบางครั้งนะคะ ส่วนใหญ่เข้าเต้าทำยังไงอย่างเงี้ยก็ซื้อเครื่องที่ราคารองลงมานะคะอาจจะเป็นตัว Mirror Light ตัวนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะก็คือแล้วแต่ budget ด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นแม่ที่เข้าเต้าด้วยนะคะจะซื้อเป็นแบบ Galaxy 2 เลยก็ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณแม่ที่ทำงานพี่กัลจะเจอคุณแม่กลุ่มหนึ่งนะคะที่มีปัญหาในการปั๊มนมระหว่างทำงานเช่นอาชีพพยาบาลอาชีพพนักงานแบงก์อาชีพคุณครูค่ะนะคะสมมุติว่าคุณแม่ปั๊มนมแล้วคุณแม่ต้องใช้มือจับกลวย คุณแม่จะปั๊มแล้วแบบ ไม่มีมือทำงานค่ะแล้วคุณแม่ก็ไม่อยากจะทำแบบนั้นเพราะว่ามันจะทำให้คุณแม่เหมือนเสียเวลางานนะคะตัวนี้คือก็ตอบโจทย์มากนะคะเป็นตัวที่ใส่ไปในเต้าของคุณแม่2เต้านะคะ ใส่ภายในเสื้อชั้นในนะคุณแม่ก็ไม่ต้องจับประกอบใส่เซ็ตแม่ก็นั่งทำงานค่ะ ได้เลยเนาะ อันนี้คือตอนนี้ต้องบอกว่าเครื่องปั๊มนมทำออกมา ตอบโจทย์คุณแม่ทุกประเภทมากๆนะคะเหลืออีก5ข้อที่ต้องรู้อันนี้ก็สำคัญอีกนะคะ อ่ะ นี้พี่กัลนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะ Attitude Mom นะคะเครื่องปั๊มนมนะคะดีๆนะคะที่นอกจากทำเครื่องปั๊มนมดีๆให้กับเราแล้วนะคะยังสนับสนุนการไลฟ์สดในครั้งนี้ด้วยนะคะขอบคุณลูกเพจ Attitude Mom ลูกเพจพี่กัล YouTube พี่กัลนมแม่นะคะ วันนี้พี่กัลแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ